สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม XOBAZJR กับเกม PUNISHING GRAY RAVEN เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันดีกว่านะ คือผมชอบมากนะ วันนี้ก็อยากจะหยิบมารีวิวเผื่อท่านผู้ชมจะสนใจนะครับ ก็เคยรีวิวเกมหลายเกมละ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นอีกเกมนึงที่ผมชอบมากเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมารีวิวกันเลยดีกว่านะ อ่ะมาดูเมนูข้างๆละกัน มันจะมี Battle Mission นะครับ แล้วก็อันนึงที่ล็อกอยู่ชื่อ Dome เหรอ Dome หรือ Dome Dome มั้ง แล้วก็ r and d Member Item Shop Top Up เดี๋ยวจะมารีวิวมันทุกอันนั่นแหละ อ่ะ อันแรก Battle นะครับผม อ่ะ ไหนๆก็มาพูดถึงเรื่องนี้ก็เดี๋ยวพามาเล่นเลยละกัน อ่ะ สักกาด่าน <laughs> สักกาด่าน <laughs> ทำไมใช้คำแปลกจังวะ <laughs> สักกาด่าน สักด่านละกัน อ่ะ ใช้คำแปลกมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ คือระบบต่อสู้เกมนี้ค่อนข้างจะต่างจากเกมอื่นนะครับ แต่ว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็คล้ายๆกับในส่วนของฮอนไกนะ คือฮอนไกเนี่ยมันจะมีไอ้ระบบแบบหลบแล้วก็ slow ใช่ป่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกัน หลบแล้ว slow ได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ อ่ะ ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวขอแบบ เล่นไปก่อนแล้วกัน สึกจะเจอหุ่นยนต์ธรรมดา อ่ะ หลบไม่ได้ อ่ะ เล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ฮึบ อึบ อย่าเพิ่งวิ่งมาก่อน จะได้แดให้ดูไหมในวันนี้ ทำอะไรก็ไม่รู้กัน เหมือนจะซ่อมถนนเหรอ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เอาใหม่ โอ้ เร็วไป คือมันต้องฟังเสียงนะ แต่ผมไม่ได้ใส่หูฟัง อึ๊บ เนี่ย เนี่ย สโลว์แบบเนี้ย เห็นปะ เหมือนเลย เห็นปะ เหมือนนะ เหมือน เหมือน เหมือนเก เหมือนฮอนไก ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนเกนชิน เหมือนฮอนไกเลย โห เออ ถ้าเกนชินมันมีระบบแดชและสโลว์ได้แบบนี้ก็เจ๋งดีนะ เออ อ่ะ คือตัวละครเราก็สามารถสลับเล่นได้ด้วยนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมเล่นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็สลับมาอีกตัวหนึ่งละ อ่ะ ฮึบ เป็นไง อ่ะ หลบได้ก็จะสโลว์ได้ อ่ะ แบบนี้ โอ้โห นี่มึงเป็นตัว support ป่ะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าจะ damage แรงมากนะครับ อึ๊บ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Battle นะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่อง Challenge Event อะไรประมาณเนี้ยก็จะอยู่ในโหมด Battle นะครับอ่ะมาดู Mission กันบ้าง Mission ก็จะมี Story Mission Daily Mission Weekly Mission กับ Event Mission ซึ่งอันที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทำจริงๆก็คือ Daily Mission ครับ เพราะว่ามันได้เลเวลเยอะดีนะครับเนี่ย รับๆทีเลเวลก็เลื่อนอะไรบ้างเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งเลเวลยี่สิบสองนะ เลเวลยี่สิบสามแล้วโคตรไว คือแบบมันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะ ต่างจาก quest อื่นคือมันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่มันก็ได้ของรางวัลนะ ซึ่งแบบอันที่ผมสนใจจริงๆก็จะมีอีเวนต์นะครับ ซึ่งถ้าอัพถึงเลเวลสามสิบห้าเนี่ยมันจะได้ตั๋วนี้ ซึ่งมันเยอะมากนะครับผมนะ ได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ตั๋วก็แบบสุ่มได้หนึ่งครั้งพอดีอ่ะ ซึ่งมันก็เยอะนะครับผม ก็สามารถมา ทำ quest ตรงนี้ได้นะครับ ก็ไม่ยากก็แค่เลื่อนเลเวลเองนะครับ ถึง ห้าสิบ ก็จะได้ตั๋วเอามาสุ่มกาชากันฟรีๆแล้วนะครับผม สอง ครั้งนั่นเอง อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูอีกคำอีกอันนึงนะครับ เขียนว่า novice mission นะครับ อันนี้ก็จะมี mission แบบเหมือนเป็นอีเวนต์นะ ซึ่งมันก็มีระยะเวลาประมาณ เจ็ด วัน ถ้าทำหมดแล้วเนี่ยก็จะได้ชุดนี่ครับของนานามินะครับผม แล้วก็อาวุธก็ของนานามิเหมือนกัน ก็เป็นสายแท้งนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครนานามิเนี่ยมันได้กันทุกคนอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ นี่นานามิ สามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับ ก็คือ skin เมื่อกี้แหละ เนี่ย น่ารักปะนี่ skin ที่ท่านผู้ชมจะได้นะครับ ถ้าทำ quest ครบ เจ็ด วัน อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาวุธ ห้า ดาวด้วย ซึ่งก็อยู่ใน Novice Mission นะครับ นี่อาวุธนี้ สวยมากเลยนะ เป็นเลื่อยหรือเปล่านะครับ โอเค นะ อันนี้ก็คือในส่วนของ Novice Mission นะครับ แล้วก็ r&d อันนี้ก็คือสุ่มกาชานั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีหลายตู้นะ ซึ่งแนะนำจริงๆก็น่าจะเป็นอีเวนต์มั้ง เพราะว่าตู้อีเวนต์เนี่ยตัวละครมันจะ limited นะครับผม ไม่รู้ ไม่รู้ว่า limited แบบไหนนะ คิดว่าน่าจะเหมือนเกนชินครับ คือแบบ limited เฉพาะเวลา คือแบบว่าอาจจะเอากลับมาให้สุ่มอีกนะครับ เหมือนกับเกนชินนั่นเอง ซึ่งก็สามารถมาสุ่มได้นะ ตัวละครผมคิดว่าน่าจะเก่งนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น member นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครนั่นเอง เราก็สามารถที่จะมาอัพตัวละครได้ อ่ะ อย่างผมก็เดี๋ยวอัพให้ดูแล้วกัน อ่ะ นี่ อันนี้ก็อัพเลเวลไปหนึ่งทีนะครับ อ่ะ แล้วก็ อ่ะ อัพ ปึ๊บ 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 อ่ะ สามารถอัพตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่ อัพไป สีแดง สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็อัพ skill ตรงนี้ได้ นี่ เจ๋งปะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของ state ไม่ใช่ state ของเมนูอะไรนะ จำไม่ได้ นี่ อ๋อ คือเรียก member เออ member นะครับ เมนู member ก็จะเอาไว้ดูตัวละคร เอามา เอามาดูอาวุธอะไร อะไรประมาณเนี้ย ใส่ rune ใส่อะไรประมาณเนี้ย ก็มาอยู่ที่ member หมดนะครับ อ่ะ item อันนี้ก็จะมาดูว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ การ์ด อะไรประมาณนี้ เอ้ย เราสามารถเลือกได้เหรอ อ่ะ แจก rank S ผมเพิ่งรู้ ก็สามารถมาดูกันได้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งสุดนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปหาดูแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเลือกตัวที่ท่านผู้ชมชอบก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะมีสองตัวนี้ที่ท่านผู้ชมน่าจะเลือกกัน ซึ่งโอ้โห ตัว rank S น่าสนใจมากนะ เดี๋ยวค่อยลองมาเปิดสุ่มดูแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของไอเทมนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ของ material ต่างๆ ก็อยู่ในไอเทมนะครับ สามารถมาดูได้นะ อ่ะ ในส่วนของ shop กันบ้างนะครับ shop ก็ขายของนะครับ ปกติ ผมว่าพื้นฐานทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ สามารถมาซื้อชิ้นส่วนได้ด้วยมาอัพตัวนะ อ่ะ ต่อไปครับ top-up นะ อันนี้ก็เหมือนของ cash นะครับผมนะ ซื้อของ อ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของ เอ่อ เกมนี้นะครับ มันจะมีอีกหลายระบบที่ผมยังไม่ได้หยิบมารีวิวก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะ ระบบต่อสู้ก็เอาให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ คือยังไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่แบบมาหยิบเกมที่ผมสนใจมารีวิวให้เฉยๆนะครับ ก็สามารถไปหาโหลดมาเล่นได้นะ ไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบยังไงก็สามารถลบเกมทิ้งได้นะครับผม คงไม่เสียหายถ้าท่านผู้ชมจะลองมาโหลดเล่นดูนะ สนุกมาก งั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย